มาเครื่องหลอดแล้วคอมโบไปหนึ่งชุดไป เรียบร้อย สวัสดีครับพี่ เรียบร้อย ครับ เรียบร้อย <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับดูเกม RoV ครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม RoV แล้ว เฮ้ย มาฮะวันนี้เราเล่น Keera เหมือนเดิมฮะเพราะว่า คลิปที่แล้วเรา ไม่อยากจะพูดนะคลิปที่แล้ว
Those who came between me and Sephera
เอาจริงคลิปที่แล้วผมโคตรฟูเลยแต่แบบ นั่นแหละ เลยแบบเลยกูเหนื่อยมากเลยคลิปที่แล้ว แทบอยากจะทุบโทรศัพท์อะคลิปที่แล้ว คืออยากหยิบเมดมากอะเป็นหาอะไรไม่รู้คลิปที่แล้ว ถ้าผ่านไปนะทุกคน มาเครื่องหลอดแล้วคอมโบไปหนึ่งชุดไป เรียบร้อย สวัสดีครับพี่ เรียบร้อย โอเคนาคอสน่าจะลงล่างผมว่า นาคอสลงล่าง ลงมาหากูนี่แหละ ใช่ไหมครับมีไหมไม่มี เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ยสารนรก ไม่ทัน อ๋อใจเย็นนะชิบหายละหนุ่มนาคอส กิ้งมากิ้งกิ้งเรียบร้อย บายบายมึงไปกิ้งกับคนอื่นไป โหแรดแรดแรด โอ้ยสวย เยโดทำไมเกมนี้มันเดือดจัง กูติด กูพูดติดอ่างในเกมนี้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากคุณฮาจิบนะ ไม่ต้องทำบ้าอะไรเลยเกมนี้เห็นไหมเนี่ยโคตรโคตรสุดเกมเนี้ย เรียบร้อยสวัสดีครับลุง โอ้ย Holy shit Holy shit Holy shit อะไรโอ้โหมาดิ มาดิ โอ้ย เชิงเชิงเฮีย เชิงหนาเชิงหนา <laughs> เชิงหนาจัดไอ้เหี้ย โอ้โห ต้องเอาแล้วล่ะพ่อหนุ่มเชิงหนา เพราะหนุ่มเชิงหนาเรียบร้อย เรียบร้อยเชิงหนา เชิงหนาตัวขาดครึ่งแล้วเชิงหนา เพราะหนุ่มเชิงหนาเอาแล้วแรดมึง โอ้โห เชี่ย แรดเราก็ไม่ใช่เล่นๆนี่หว่า บอกเลยว่าเชิงหนามาชีพว่าไง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เรียบร้อย <laughs> อาเรนปล่อยไปตัวนั้นเคี้ยวยาก อาเรนตัวแม่งเคี้ยวยากจนปล่อยไป ไวโอผมว่าอีกสักครู่ก็โดนนาคอสเก็บอะผมว่า ถ้ามึงไม่กลับบ้านอะ ให้นาคอสเก็บมาแน่ๆ เอายอม <laughs> หรือพี่ถึงกับยอมอะ เชียงหนาป่ะเรา โอ้โห ไอ้แซด <laughs> นิดเดียว <laughs> กระดึบกระดึบ เรียบร้อยโดนแทง เดอะเซอร์มูน ปัวเข้าไปหาย เรียบร้อยหลับ ระวังนะเซฟิล่า เฮ้ยเกมนี้เป็นไง <laughs> จนฝั่งตรงข้ามขอเล่นหน่อย พี่ก็บอกขอเล่นเลย
ได้นะเพื่อนถอยมา
ถอยมาเพื่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกระดึบกระดึบ
ไวโอไปช่วยเดี๋ยวมา
เดี๋ยวขอชำระแค้นหน่อยแป๊บหนึ่ง พี่ขอชำระแค้นหน่อย ได้ไหมเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ พี่ขอชำระแค้น มีครับพี่ เยโดเยโดเยโด เยโดโคลามัส เรียบร้อย กูดบายเลยมึง <laughs> กูดบาย <laughs> เชี่ย โอ้โหเนี่ยทีมที่ตามหาทุกคน เฮ้ย ทีมเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่กูอยู่กับ multiverse หรือเปล่า คนละ multiverse หรือเปล่าเนี่ย คนละจักรวาลเนี่ยเฮีย โหตี้นี้บอกให้มันบุกไม่พักเลยสายรุกสายรุกตี้นี้ ยินโด อันนี้ยอมใจเขาเลยตีนี้ ผมยอมเลยเก่งจัดเลยฮะ แรดก็ดีอันนั้นก็ดีมีแต่เรื่องดีดี โอ้โหอันดับ3เกมนี้ ยอมใจเลยทุกคนผมเดินตามเกมเขาไม่ได้จริง ตีนี้ สุดจัดฮะบอกให้ทาชินยิ่งเก่งเนี่ย โอ้โหแต่นาคอสนี่กูไม่มาทั้งสองรอบแล้วนาคอส <laughs>